อักขระสู่วิถีเซียน ตอนที่ ยี่สิบห้า พรสวรรค์ของเย่เหวย เย่เจิ้งชิงมองราชรถที่ไปไกลด้วยสายตาลึกซึ้ง เขาเพิ่งจะค้นพบว่าเขาไม่เคยเข้าใจหลานคนนี้ ชงเอ๋อนี่มันเกิดอะไรขึ้น เย่ไห่ขมวดคิ้วถาม เย่ชงกับเย่เหวยจะต้องมีเรื่องที่ปิดบังพวกเขา สายตาที่สงสัยของคนอื่นๆก็จับจ้องมาที่ตัวของเย่ชง เย่เจิ้งชิงจ้องมองเย่ชงด้วยอารมณ์ที่เคร่งขรึม เสี่ยวเหวยมีการหยั่งรู้ทางวิญญาณที่หลักแหลมมาก มีพรสวรรค์ที่จะได้กลายไปเป็นปรมาจารย์อัครเซียน อาจารย์ของเขา แนะนำเขาให้กับปรมาจารย์อี้เพื่อให้เป็นศิษย์ของปรมาจารย์อี้ เย่ชงเหมือนถูกทำให้หัวชา คิดคิดดูแล้ว ในที่สุดก็ไม่สามารถที่จะปิดบังได้อีกต่อไป เขาจึงพูดความจริงออกมา ในใจรู้สึกผิดเล็กน้อย ในตอนแรกเขาตั้งใจจะให้เย่เหวยออกมาพูดเอง แต่ตอนนี้ผู้อาวุโสต่างไล่บี้ถามคำถาม เขาจึงจำเป็นจะต้องพูดมันออกมา อะไรนะ พรสวรรค์ที่จะได้ไปเป็นปรมาจารย์อัครเซียนหรือ แนะนำให้กับปรมาจารย์อี้หรือ เย่อี้ตาลุกวาวมองเย่ชงอย่างประหลาดใจ เป็นบิดาของเย่เหวย แต่เขากลับไม่รู้เรื่องราวที่สำคัญขนาดนี้ ทุกคนต่างประหลาดใจ มองเย่ชงยังทำอะไรไม่ถูก คิดว่าตนหูฝาด ผ่านมาหลายปี เย่เหวยมีการรับรู้ทะเลสีชาติ ในบรรดาบุตรหลานของตระกูล เขาเป็นคนที่ไม่อยู่ในสายตาที่สุด ถึงเย่เจิ้งชิงจะพยายามทำตัวเป็นกลาง แต่ก็ละเลยเย่เหวย บุตรหลานในตระกูลมีเยอะเกินไป แต่ทรัพยากรมีจำกัด เพื่อให้ตระกูลดีขึ้นต่อไป พวกเขาจึงเลือกที่จะทุ่มเทให้กับบุตรหลานไม่กี่คนที่มีพรสวรรค์ค่อนข้างสูง แต่ใครล่ะจะคิด เย่เหวยที่มีการรับรู้ทะเลเพียงแค่ระดับสีชาติ จะมีพรสวรรค์ที่ได้กลายไปเป็นปรมาจารย์แห่งอัครเซียน ความรู้สึกในใจของพวกเขาในตอนนี้ไม่รู้ว่าจะต้องแสดงออกมายังไง ไม่คิดเลยว่า เย่เหวยที่พวกเขาถูกมองข้ามที่สุด แต่กลับแสดงให้เห็นถึงความอัศจรรย์ที่สุดในบรรดาบุตรหลาน มีพรสวรรค์ที่ได้กลายไปเป็นปรมาจารย์แห่งอัครเซียนเหรอ งั้นตระกูลเย่ของพวกเราก็จะมีปรมาจารย์แห่งอัครเซียนแล้ว เย่เจิงชิงไม่อาจข่มความดีใจนี้ไว้ได้ พูดเสียงสั่นๆ หลายวันก่อนข้ายังดูด่าเย่เหวยเพราะเขาไม่ขยัน ในใจของเย่ไห่กล่าวโทษตัวเอง ดูเหมือนเขาจะมองเย่เหวยผิดไป แต่ทำไมเย่เหวยถึงไม่พูดล่ะ ท่านพ่อไม่เป็นไร เย่เหวยไม่ได้ใส่ใจหรอก ข้ารู้สึกได้ ตอนนี้เสี่ยวเหวยเติบโตขึ้นเยอะ เย่ชงยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ บนใบหน้าเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ ในดวงตาของเย่อี้ค่อยๆแดงขึ้น หลายปีมานี้ เพราะปัญหาเรื่องพรสวรรค์ของเย่เหวย เย่อี้และเฉียวหวานกังวลจนผมงอก ตอนนี้ความทุกข์ใจทั้งหมดได้แปลเปลี่ยนเป็นความยินดีที่สุขี ในใจตื่นเต้นมาก ลูก เจ้าช่างยอดเยี่ยมจริงๆ บนใบหน้าของเย่เจิ้งชิง เผยให้เห็นถึงความอิ่มเอมใจ สิ่งที่เขาหวังที่สุด คือบุตรหลานของตระกูลเย่จะนำพาความรุ่งโรจน์มาสู่ตระกูล เย่เหวยมีพรสวรรค์ที่จะได้กลายเป็นปรมาจารย์แห่งอัครเซียน ไม่แน่ว่าตระกูลเย่อาจจะไปได้ถึงจุดสูงสุดครั้งใหม่ เย่เจิ้งชิงค่อยๆกำหมัดแน่น มองตระกูลตู้ที่อยู่ตรงกันข้าม สายตาเด็ดเดี่ยว ไม่ว่าอย่างไร วันนี้พวกเขาจะต้องปกป้องที่ดินบรรพชนของตระกูลให้ได้ หากยังปกป้องที่ดินไว้ได้ ยืดเวลาให้มากพอเพื่อตระกูล หรือเพื่อเย่เหวย รอการกำเนิดปรมาจารย์อัครเซียนคนแรกของตระกูลเย่ สายตาของตู้หยวนหมิงมองมาที่คนของตระกูลเย่ เขาได้ยินคำพูดที่พูดถึงปรมาจารย์อี้อย่างลางๆ ตระกูลเย่ลงนามสัญญาแล้ว แต่พวกเราตระกูลตู้ต่อสู้ซึ่งหน้ากับตระกูลเย่มีสัญญาอยู่ในมือ แม้แต่ปรมาจารย์อี้ก็จะพูดอะไรได้ ถึงพวกเจ้าจะขอพบปรมาจารย์อี้ได้ แล้วยังไงล่ะ จากนิสัยของปรมาจารย์อี้ เขาคงไม่ยื่นมือมาขวางเรื่องของตระกูลเย่และตระกูลตู้ง่ายๆอีกอย่าง เด็กตัวเล็กๆอย่างเย่เหวย ไปขอเข้าพบปรมาจารย์อี้ได้อย่างไรล่ะ <laughs> ตู้หยวนหมิงหัวเราะอย่างเยือกเย็น ฝากความหวังความเชื่อใจไว้ที่ปรมาจารย์อี้ นั่นคือสิ่งที่ตระกูลเย่หวังไว้ คุณชายหลู่เฟิงอยากได้ที่ดินตรงภูเขาทางเหนือ ไม่ว่าตระกูลเย่จะใช้วิธีการอะไร จะต่อสู้แบบไหน สุดท้ายก็ต้องยกที่ดินตรงนั้นให้อย่างว่าง่าย น้องเย่ คนของพวกเราตระกูลตู้ยืนอยู่ในลานประลองแล้ว พวกเจ้าจะส่งใครไปสู้ ไม่ใช่ว่าพวกเจ้าจะกลัวหรอกนะ ตู้หยวนหมิงจ้องมองเย่เจิ้งชิงและพูดอย่างเหน็บแนม เย่เหวยมีพรสวรรค์การหยั่งรู้ทางวิญญาณที่แข็งแกร่งแต่ยังไม่ได้เป็นปรมาจารย์แห่งอัครเซียน หากการประลองครั้งนี้พ่ายแพ้ ตระกูลเย่ต้องพลัดพราก ไม่รู้ว่ากี่ปีกี่เดือนถึงจะกลับมารุ่งเรืองได้ อีกทั้งที่ดินบรรพชนของตระกูลถูกแย่งชิงไป แล้วพวกเขาจะมีหน้าไปไหว้หลุมศพได้อย่างไรกัน เย่เจิ้งชิงค่อยๆขมวดคิ้วมองไปที่เย่ฉงเย่ชิวเย่ซวนทั้งสามคน ตู้เสียนหงของตระกูลเย่เป็นจอมยุทธสี่ดารา นอกจากเย่ฉง บุตรหลานในตระกูลเย่ก็ไม่มีใครเป็นคู่มือของตู้เสียนหงได้ ท่านปู่ให้ข้าเอง ถึงข้าจะไม่ใช่คู่มือของตู้เสียนหง แต่ข้าทำให้ตู้เสียนหงเสียกำลังภายในไปนิดหน่อยเพื่อปูทางให้ท่านพี่เย่ฉง เย่ซวนเดินออกมาและพูดเขามองไปที่เสียนหงที่อยู่บนลานประลอง ท่านปู่ ตู้เสียนหงเป็นจอมยุทธสีดารา ถึงน้องเย่ซวนออกไปสู้ทำอะไรไม่ได้ ให้ข้าออกไปจัดการเอง เย่ฉงก็เดินออกมา ตระกูลตู้จะลงมืออย่างไร้ความเมตตาไม่ยอมอ่อนข้อให้ หากเย่ซวนแพ้เกรงว่าจะต้องเสียใจ ท่านปู่ ให้ข้าลงมือเอง เย่ชิวก็เดินออกมา บนใบหน้ามีความมุ่งมั่น บุตรหลานตระกูลเย่ทั้งสามมีพัฒนาการที่สูงที่สุด ต่างก็ออกตัวว่าจะเผชิญหน้าต่อสู้กับตระกูลตู้ ไม่มีใครยอมถอน เพราะพวกเขารู้ดีว่าการประลองครั้งนี้เกี่ยวพันถึงอะไร อยู่ในรังใครอาจจะรอด หากตระกูลเย่ย่อยยับ ลูกหลานตระกูลเย่เหล่านี้จะไปอยู่ที่ไหน ถ้าต้องเสี่ยงชีวิต ก็ต้องปกป้องสมบัติตระกูลเย่ เย่ซวน เจ้าไปซะ มองบุตรหลานทั้งสาม เย่เจิงชิงลังเลอยู่นาน ในที่สุดก็ได้ตัดสินใจให้เย่ซวนลงมือ เย่ชงก้าวหน้าขึ้นมานิดหน่อย แต่กลยุทธ์ของทั้งสามคนคงจัดการศัตรูไม่ได้ ได้แต่หวังว่าเย่ซวนและเย่ซิวจะทำให้พลังที่แท้จริงของศัตรูลดน้อยลง ได้ เย่ซวนพยักหน้าแรงๆ บนใบหน้าไร้เดียงสามีความเด็ดเดี่ยว อย่างก้าวเข้าสู่ลานประลองที่ตู้เสียนหงอยู่ เย่ซวนขึ้นเวที บรรยากาศก็เคร่งเครียดขึ้นมาทันที การประลองกำลังจะเริ่มขึ้น ราชรถสีน้ำเงินเข้ม ด้านบนแกะสลักอักขระเซียนไว้ มีความแวววาวที่สวยงามปกคลุมทั้งตัวรถทั้งสี่ด้าน ยาวกว้างประมาณสามจ้วง มองไกลๆเหมือนกับราชวังที่ดูหรูหรา ด้านหลังที่ถูกแกะสลักอักขระเซียนแต่ละวิถีนั้น ขับเคลื่อนราชรถให้ไปได้ไวจนเหมือนบิน นุ่มและมั่นคงมาก ภายในของราชรถไม่รู้สึกถึงความสั่นไหว เหมือนกับว่ามันจอดอยู่ ภายในราชรถมีหนังแฟรัดอย่างหรูที่ปูบนเตียงไม้แดง แต่ละจุดมีของที่ล้ำค่า เย่เหวยกลับไม่สนใจสิ่งเหล่านี้เลย ถึงเขาจะอยู่ในราชรถ แต่ในใจเขาอยู่ที่ตระกูลเย่ที่ลานประลอง ตู้เสียนหงเป็นผู้แข็งแกร่งขอบเขตอี้หยวนสีดารา น้องเย่ชิว เย่ซวนล้วนไม่ใช่คู่มือของเขา ตู้หานเย่ของตระกูลตู้ยังไม่ลงมือ คู่แรกในการประลองตระกูลเย่ จะให้ท่านพี่เย่ชงลงมือหรือ เย่เหวยขมวดคิ้วเป็นปม ตู้หานเย่เป็นจอมยุทธหกดารา แต่เย่ชงเป็นแค่จอมยุทธสี่ดารา ความเป็นไปได้สูงที่เย่ชงจะชนะตู้หานเย่นั้นมีน้อยมาก ถ้าเย่ชงใช้กำลังภายในหมดซะก่อน เมื่อถึงเวลาที่จะต้องสู้กับตู้หานเย่ มันจะดูเสี่ยงเกินไป ถ้าหากท่านพี่เย่ชงไม่ลงมือ บุตรหลานของตระกูลเย่ล้วนไม่มีใครสู้ตู้เสียนหงได้ หากการประลองครั้งนี้แพ้ ตระกูลเย่จะทำอย่างไร เย่เหวยจะมีปัญหาอะไรในใจ หลินจือเหยียนเห็นท่าทีของเย่เหวยที่ไม่เหมือนเดิมที่อยู่บนราชรถ เย่เหวยก็เงียบมาตลอดทาง เหมือนมีความกังวลใจ นางจึงอดไม่ได้ที่จะถาม นางไม่รู้ว่าการประลองระหว่างบุตรหลานของตระกูลตู้และตระกูลเย่นั้น จะเกี่ยวพันถึงความเป็นความตายของตระกูลเย่ ยังคิดว่าเป็นการประลองทั่วไประหว่างสองครอบครัว ในเมืองชิงเย่หรือในใต้ล่า การประลองของบุตรหลานระหว่างตระกูลนั้น เป็นเรื่องที่หาเจอได้ทั่วไป ไม่มีอะไร เย่เหวยส่ายหัว ตระกูลตู้เป็นหนึ่งในสามตระกูลใหญ่ของเมืองชิงเย่ ความหวังเดียวในตอนนี้คือปรมาจารย์อี้จะยื่นมือมาช่วย หากเขาแสดงพรสวรรค์อันโดดเด่นจนได้รับความพึงพอใจจากปรมาจารย์อี้แล้วก็ จะสามารถขอให้ปรมาจารย์อี้ออกตัวได้หรือไม่ พี่จือเหยียน ปรมาจารย์อี้จะรับข้าเป็นศิษย์หรือไม่ เย่เหวยมองหลินจือเหยียนแล้วถาม ในใจคงไม่มั่นใจ